สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net นะครับวันนี้วันที่ห้าเดือนสามนะครับสำหรับเมื่อวานก็ วิเคราะห์คู่ ลิเวอร์พูลนะครับพบกับเชลซีนะครับก็จบสกอร์ไปที่เชลซีนะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสูตรวิเคราะห์ให้ไปที่ต่ำเต็มเวลานะครับแล้วก็ให้ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับผมนะเมื่อวานก็ได้ต่ำนะครับผมนะ ส่วนใครที่ไปทางลิเวอร์พูลนะครับก็ อดไปนะครับผมนะก็ได้แค่ต่ำนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะบอลก็ไม่ค่อยจะมีเลยนะครับก็เลือกมาแล้วก็จะวิเคราะห์บอลนะครับคู่ชาลเก้ศูนย์สี่นะครับพบกับไมนซ์ศูนย์ห้านะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยเดี๋ยวเข้าสูตรกันนะครับ โอเคครับก็เข้ามาในสูตรแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว ครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของชาลเก้กันก่อนเลยนะครับผมว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับโอเคทำได้หนึ่งทำได้ประตูเดียวนะครับผมนะโอ้โหเฮียกูว่านับตั้งนานนะครับทำได้หนึ่งประตูสุดยอดไปเลยครับ ช่วงนี้ชาลเก้แย่มากเลยนะครับนะ ส่วนไมนซ์นะครับผมนะก็ทำได้สอง สาม สี่ ห้าทำได้ห้าประตูนะครับนะสำหรับไมนซ์ศูนย์ห้านะครับ ห้าประตูโอเค ส่วนอันดับกับคะแนนนะครับผมนะโอ้โหนี่เป็นทีมท้ายตารางเจอกันนะครับผมนะไมนซ์อยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับผมนะคะแนนสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผมนะอันดับสิบเจ็ดแล้วก็คะแนนสิบเจ็ดนะครับผม ส่วนชาลเก้นะครับผมอันดับสิบแปดคะแนนเก้านะครับอันดับสิบแปด คะแนนเก้านะครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ สำหรับราคานะครับก็เปิดออกมาเป็นที่ไมนซ์นะครับผมต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็สูงต่ำนะครับ สองจุดห้า ลูกนะครับผมนะโอเค ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับต่อรอง ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ สองจุดห้า นะครับสองลูกครึ่งนะโอเควิเคราะห์กันเลยนะครับผมนะคู่นี้จะไปเร็วหน่อยนะครับผม เรียบร้อยครับผลก็วิเคราะห์ออกมาให้แล้วนะครับ โอกาสจะมีสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำให้เล่นที่ต่ำแรกนะครับสำหรับสูตรส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของไมนซ์นะครับทีมเยือนมีอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านชาลเก้มีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโหห่างกันมากๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันก่อนนะครับผมก่อนจะมาวิเคราะห์ ตัดสินนะครับโอเคครับจากสถิติแมตช์ล่าสุดนะครับก็เสมอกันไปนะครับในบ้านของไมนซ์นะครับผมนะ ส่วนมากจะออกเสมอกันนะครับแล้วก็อืมค่อนข้างที่จะสูสีนะจากสถิติกันแล้วค่อนข้างที่จะสูสีมากนะครับโอเคนะสำหรับคู่นี้นะครับนะก็ให้เล่นไปที่ต่ำเต็มเวลาดีกว่านะครับต่ำเต็มเวลา สองจุดห้า ลูกนะครับผมว่าน่าจะมีสัก หนึ่งถึงสอง ลูกมั้งน่าจะไม่ถึงสามลูกหรอกสำหรับคู่นี้วันนี้โอเคส่วนเต็งนะครับไปที่ทีมเยือนเลยครับไมนซ์ศูนย์ห้านะครับมีอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะห่างจาก ชาลเก้มากๆเลยนะครับผมว่าไมนซ์น่าจะเอาชนะได้ประมาณหนึ่งลูกได้นะครับผมนะโอเคหลักๆก็จะมีเล่นต่ำเต็มเวลานะครับผมนะให้เล่นต่ำเต็มเวลานะครับผมนะส่วนใครชอบเต็งก็ไปเล่นที่ทีมเยือนดีกว่านะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่อยากทายสกอร์ก็ยังทายเข้ามาได้นะครับสำหรับเมื่อวานไม่มีใครทายถูกเลยนะครับนะโอ้โหไม่มีใครทายถูกเลยให้ไปที่ลิเวอร์พูลชนะกันหมดเลยนะครับนะเชลซีชนะเฉยเลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหสำหรับวันนี้ใครคิดว่ายังไงก็ลองทายกันดูนะครับนะโอเคใครที่อยากได้โปรแกรมหรือว่าอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจได้เลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์แฟนเพจให้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ